สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนทศกัณฐ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีผีเสื้อสมุทรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเด่นดีกว่านะคะ ลักษณะเด่นก็คือกระดูกก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีจุดสีชมพูทั่วใบเลยค่ะ แซมสีเขียวนะคะ ส่วนก้านของน้องก็จะเป็นสีดำใบเล็กออกมาแต่ยังไม่กัดสีค่ะ แค่กระดูกสีชมพูเฉยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ